อั้มพัชราภา อันฟอลโลไอจี ไฮโซพก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แค่งอนกัน หรือมือลั่น เมื่อสัปดาห์ก่อนอั้มพัชราภากับไฮโซพก เพิ่งจะมีรูปคู่กัน ไปไหนมาไหนด้วยกันหมาดๆ แต่ก็มีคนตาดีแอบสังเกตว่าครั้งล่าสุดไฮโซพกไปร่วมปาร์ตี้แต่งงาน ซึ่งมีครอบครัวและเพื่อนสนิทไปด้วย แต่ว่ากลับไร้เงาของหวานใจอย่างสาวอั้ม ทั้งที่เหล่าเพื่อนๆต่างก็พาคนรู้ใจไปด้วยล่าสุดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อไปส่องอินสตาแกรมของอั้มพัชราภา ก็พบว่าเจ้าตัวได้อันฟอลโล่ไฮโซพกไปแล้ว ขณะที่ฝ่ายชายยังกดติดตามอินสตาแกรมอยู่ ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทั้งคู่นั้นอาจกำลังงอนง้อกันอยู่หรือเปล่า เนื่องจากเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อปีที่แล้วก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่ออีกครั้ง งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ ว่าสถานการณ์ของคู่นี้จะเป็นอย่างไร จะใช่อย่างที่หลายคนกำลังคิดหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ